สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ครับณัฐแทรกเตอร์ครับมีรถมานำเสนอหนึ่งรายการครับ เป็น ยันม่าร์ EF สี่ เก้า สี่ ที ครับ วันนี้ก็กำลังไถแปลงผักอยู่หลังบ้านนะครับนะก็มารีวิวนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ คันนี้ครับราคาเบาๆนะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าห้า ครับ จดทะเบียนปี ห้าห้า ยางดีทั้ง สี่ เส้นครับ ใช้งานในที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงเนาะ คันนี้นะครับเป็นรถไร่นะครับ ดูชุดท้ายนะครับ ได้ไปพร้อมอุปกรณ์คู่ตัวนะครับ เป็นผานหกของ ซี เอ็ม ที ครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ชุดท้าย พี ที โอ ครับอ่ะปั่นให้ดูหน่อยเร็ว นะฮะ ชุดท้าย พี ที โอ นะครับ หมุนเลย ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์นะฮะ หมุนปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ ยางใหม่ๆเลยลูกค้า นี่เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยครับ ตรงนี้นะครับนะฮะ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ตรงนี้รถแห้งนะครับ รถแห้งทั้งหมด ตัวนี้เป็นยันม่าสี่สิบเก้าแรงครับ สี่สิบเก้าแรงม้า ใช้งาน หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ยันม่าสี่สิบเก้าแรงม้าคันนี้ครับ ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนครับ ฟรีจัดส่ง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจยกหูได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ เอาหางขึ้นหน่อย เออ นะครับ อันนี้เป็นหาง ซี เอ็ม ที ครับลูกค้านะครับ ไถงานไล่ได้สบายเลยนะครับ งานนาก็ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือดินแข็งนะครับ ดินเหนียวเลยนะครับ ดินแข็งๆเลยครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องนิ่มครับ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์นะครับ เดินหน้าเก้าเกียร์ครับ ถอยหลังเก้าเกียร์ครับลูกค้านะฮะ แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยครับ ตัวสี่สิบเก้าแรงตัวนี้นะครับ เสียงเบามากครับ ควันไม่มีนะครับ สังเกตรถเครื่องดีจะไม่ค่อยมีควันนะครับ ของยันม่านะ ครับ นะครับ ดินไถดินนวลแตกละเอียดดีครับ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถเข้าทดสอบระบบได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือหมายง่ายครับ บริษัทณัฐแทรกเตอร์เซอร์วิสแอนด์ซัพพลายนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจดทะเบียนในรูปแบบบริษัทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ ก็ ยกหูได้เลยครับ สี่สิบเก้า แรงนะครับ เครื่องดีๆแบบนี้นะครับ ราคาก็เบาๆครับ ตัวนี้เป็นรถสี่สูบนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น ดีเซลสี่สูบครับ สี่สิบเก้า แรงม้านะครับ ก็ฝากลูกค้ากดติดตามด้วยครับ ใต้คลิปอย่ามีกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มีคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปครับ ก็จะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับยันม่าสี่สิบเก้า แรงม้าตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ